จังหวัดศรีสะเกษ รองผู้ว่าศรีสะเกษมอบรางวัล การแข่งขันวอลเลย์บอล ซีเล็ค ประชาชน ก หญิง ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาที่อาคารพลศึกษาวีสมหมาย องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุรัตน์ ธรรมประจำจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานมอบรางวัลการแข่งขันวอลเลย์บอลซีเล็ค ประชาชน ก หญิง ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีดอกเตอร์สิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษ นายรัฐวิทย์ อังคสกุลเกียรติ อุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษ และคณะกรรมการจังหวัดศรีสะเกษ นำนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ร่วมกับจังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษ หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษ และองค์กรภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนภายในจังหวัดศรีสะเกษ ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีทีมวอลเลย์บอลทีมหญิงเข้าร่วมการแข่งขันจำนวน แปด ทีม ประกอบด้วย ทีมสโมสรเวียดนาม ทีมสุพรีมชลบุรี อีเทค ทีมขอนแก่นสตาร์ วีซี ทีมเทศบาลนครนนทบุรี ทีมมหาวิทยาลัยรังสิต ทีมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทีมน้ำรำข้าวคิง อ่างทอง วีซี และทีม พี อี เอ ศรีสะเกษ ผลปรากฏว่าทีมชนะเลิศได้แก่ทีม พี อี เอ ศรีสะเกษ ได้ครองถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และเงินรางวัลจำนวน ห้าหมื่น บาท รองชนะเลิศที่หนึ่ง ทีมสโมสรเวียดนาม หัวเจิดติ๊กซาง เสียซาง ได้โล่รางวัลและเงินรางวัลจำนวน สามหมื่น บาท โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนประชาชนได้ออกกำลังกายและเล่นกีฬาเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนในการสนับสนุนกีฬาของจังหวัด เพื่อให้เยาวชนได้ชมการแข่งขันระดับอาชีพ และสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง เพื่อพัฒนานักกีฬาวอลเลย์บอลจังหวัดศรีสะเกษไปสู่ความเป็นเลิศและพัฒนาไปสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพ เพื่อพัฒนาจุดแข็งของจังหวัดศรีสะเกษ ด้านการกีฬาให้ก้าวไปสู่ระดับชาติ และเพิ่มมูลค่าด้านการท่องเที่ยว และเศรษฐกิจของจังหวัดศรีสะเกษ สมเป็นเมืองกีฬา และเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคีของบุคลากรกีฬาในจังหวัดศรีสะเกษต่อไป บุญทัน ทุศรีวรรณ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน